นี่นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตอาการพี่ล่ากัน ตอนนี้พี่ล่านั่งอยู่ในคอกนะคะ แล้วก็ค่อยพาออกมาฉี่ แล้วก็ไปเดินเล่นบ้าง ที่ต้องอยู่ในคอก เพราะว่าต้องจำกัดบริเวณเขานะคะ ไม่ให้เขาเดินเยอะ เพราะว่ายังเจ็บ สะโพกอยู่ แล้วก็มันก็ยังอักเสบอยู่นะคะ แต่หน้าตาดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะพี่ล่า ใช่ไหมคะ หน้าดีขึ้นใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก ดีขึ้นไหมคะ ฮะ มันก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงนะ แต่มันก็หน้าตาก็สดใสขึ้นหน่อยนึงใช่ไหมคะ นี่ หูไม่ตกแล้วลูก หูไม่ลู่แล้ว แล้วก็ไม่เป็นไข้ ไม่หายใจหอบแล้วนะ ใช่ไหม เนี่ยดูมีแรงทำแบบนี้แล้วนะคะพี่ๆ ไม่เอานะ ไม่เอานะ เดี๋ยวมันพังหมดนะ ไม่เอา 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 พอแล้วลูก นี่ไงของหนูอะ ขนมของหนูอะ นี่ขนมของหนู นี่ไง เอาติ ไอ้ขนมของหนูนี่ นี่นะคะ พี่น้องก็คือ อยู่อย่างนี้ อ้าว ข้าวตู ทำอะไรอะ ข้าวตู เอาน้ำพี่ล่ามากัดอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ข้าวตู พี่ล่าไม่กินน่ะ นะ ทะเลาะกันอีกแล้ว สองคนเนี้ย โอ้ย รำคาญ ข้าวตูรำคาญพี่ดิฟ พี่ดิฟเข้ามาใกล้ๆอยู่เรื่อย โอ้ย เบาๆลูก นี่มีพี่โผล่เข้ามา ใช่ไหม ทุกคนมาอยู่ใกล้ๆพี่ล่ากันหมดแหละ พี่เบฟก็เฝ้าพี่ล่าใช่ไหม เอ๊ะ ก็ต้องหายไวๆนะคะ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวก็หายแล้วนะคะ กินยาให้ครบนะคะ รู้ไหมลูก พี่ล่านี่กินยาง่ายมากเลยนะคะ ยาบางอันพี่ล่าก็กินเองได้ แต่บางอันก็ต้องป้อนใช่ไหมลูก ก็พี่ล่าเก่งไง บางอันน่ะมันไม่ขมมาก พี่ล่าก็กินเองได้อะแต่อันอื่นนะมันขมเกินไป มันก็กินไม่ได้หรอก ใช่ไหมคะ พี่ล่าเก่งนะ พี่ล่าสู้ๆนะ นะ เดี๋ยวก็หายนะคะ เดี๋ยวก็หายนะ นี่ดูพี่น้องเนี่ยให้กำลังใจเต็มเลย ดูดิ โอ้ย ดูเล่นกันเนี่ย เนี่ย เบาๆหน่อยลูก เล่นกันแรง ดูสิเนี่ย ดูเข้าตูกันหางไม่ได้ไปไหน โอ้ย เบาๆลูก โอ๊ยพี่ทิพย์พี่ทิพย์ไม่ทำแบบนั้นลูก พี่ล่าเขาก็อยากออกมาเล่น หนูก็อยากเล่นกับพี่ล่าใช่ไหมไม่เอาแบบนั้น <laughs> ไม่เอาไม่เอาแบบนั้นลูกพี่ล่าเขาเจ็บใช่ไหม เจ็บอยู่ โอ้ยทิพย์นี่ ก็คือ เป็นเวลาเที่ยงกำลังจะเที่ยงคืนนะคะ พาพี่ล่ามาหาหมอด่วนเลย เพราะว่าพี่ล่าหายใจหอบแล้วก็หายใจแรงนะคะ แล้วก็ลองวัดไข้แล้วเหมือนจะเป็นไข้ต่ำๆนะคะ แล้วก็ เราโทรปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็เลยให้รีบพามาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง ระหว่างทางจะพาไปโรงพยาบาลนะคะ
10 7
ลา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 อย่าไปอย่าไป
อ้าวไปไหน
ยังไงอะคะฮะ เป็นยังไงบ้างอะลูกฮะ หาวง่วงอะคะ ไม่เอาไม่เลียนะลูกนะ อู้เสียงใคร อู้ อืม คุณหมอก็กำลังตรวจอยู่นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้มาดูร่าเริงกว่าตอนอยู่บ้านนะคะ ระหว่างรอน้องตรวจก็คือ ลืมเอาออก รีบมาสุดๆเลยนะคะ เป็นยังไงมั่งคะ ฉีดยามาใช่ไหมคะ ฉีดยาแก้ปวดมาใช่ไหมคะอือฮะ ร้องใหญ่เลยเมื่อกี้ ร้องลั่นเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อืม เอาโดนฉีดตรงนั้นเหรอ โดนฉีดตรงนั้นเหรอลูก เจ็บไหมอะฮะ
ไหว
ยืดไปข้างหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ อืมอืม อืม ตรงที่เขาปวดอาจจะเป็นบริเวณนี้บริเวณสะโพกใช่ตรงเข่าตรงเนี้ยไม่มีอะไรก็คือยืดได้เลยเต็มที่ แต่ถ้าสมมุติยืดหดไม่ไหวจริงๆอาจจะเป็นพาจูงเดินเล็กน้อยอย่างเงี้ยก่อนก็ได้
แต่ถ้าเขาเดินสามขา
บิดขี้เกียจบิดขี้เกียจถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ล่าก็สลบเรียบร้อย นี่นอนสบายขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็เปิดแอร์ให้เย็นเย็นเย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลยให้หนูสบายสบายเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ